ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ชาว อาร์ ซี ทุกๆคนนะครับ ก็เช้านี้ ตอนแรกผมบอกว่าผมจะเอา ห้าศูนย์ห้า มาบินนะฮะ แต่ทีนี้แบตเตอรี่ยังไม่ได้ไปเอานะฮะ ก็เลยมามา relax กับเครื่องบินปีกนะครับ ลำนี้เป็นลำใหม่ของผมนะครับ ก็ติดกล้องนะครับ แล้วก็มีหน้าปงหน้าปัดนะครับ อันนี้จะลำใหญ่กว่าเดิมนะครับ มอเตอร์ใช้เป็นเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย ฮะ พันสี่ สองสองหนึ่งสี่ สองสองหนึ่งแปด
สองแปดหนึ่งสี่
สองแปดหนึ่งสี่ มอเตอร์จะเป็นลูกใหญ่นิดนึง ปีกเมตรสิบนะครับ เนี่ยครับ บินเป็นแบบ เอฟ พี วี นะครับ เดี๋ยวจะบินตามไปเปอร์ลำนั้น อย่าเพิ่งลงนะ บินนานแล้วมั้งน่ะดูแล้วอ่ะ จะลงหรือยัง อ่า เล่นได้เยอะไม่ค่อยเปลืองนะครับ จัดไป พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ เวลาวิ่งมันแบบมันตรงดีอ่ะ เนี่ยแท็กซงแท็กซี่อะไรเงี้ยเอาขึ้นเลย
ดังอีทก็แสดงว่าล้อพ้นพื้นแล้วนะ
รอพ้นพื้นแล้วแล้วมันฟรีไง
มีเสียงเบรกอีท
อยู่ไหนในไปเปอร์เนี่ย
อยู่ข้างบนสูงมาก
สูงมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวตามไป ไม่ว่าจะสูง แค่ไหนจะไปถึง
ขวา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 เห็นยังเนี่ยตรงหน้าเลยน่ะหน้าเชิดแล้วน่ะเห็นยังขวา
โอ้ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนบินอยู่แค่ตรงนี้
ก็ให้ขวาให้ขวามันก็จะไปไกลแล้วเนี่ย โอ้โห เขาวัดพระบาทน้ำพุนะครับ สวยมาก อ๋อ เจอละ
อยู่ตรงป่าข้าวโพดตรง
ตรงป่าข้าวโพดนะครับ
ตรงนอกเขตวัด
อ่า ต้องไปบินนอกเขตวัดนะครับ ตอนนี้ก็เขาจะมีงานกิจกรรมอะไรก็หล่อพระนะฮะ
หล่อพระถ้าพระหล่อนี่โอ้โหแสดงว่าพระเป็นดาราถ้าหล่อพระนี่แสดงว่าเราอ่าตามมา
แปลว่าเราทำบุญไง
เออ
เนี่ยเห็นไปเปอร์แล้วนะครับ ไปเปอร์ This is the paper ด้วยตรงที่ว่าฟอยล์มัน มันหนานะครับ มันใหญ่ก็ทำให้เกิดแรงยกที่ ที่เยอะ พอเวลาผมบินอัพนิดนึงก็เครื่องบินมันก็จะลอยขึ้นไต่ระดับได้เร็วนะครับ โอ้โห สวยงาม นะครับบิน
ต้องเยอะลมข้างบนมันไม่นิ่ง
ลมข้างบนมันไม่ค่อยนิ่งนะฮะ
มันสงสัยมันจะผ่านเขา
เราต้องบินพ้นยอดเขาเนาะ
แล้วก็จะมองเห็นว่าจะเป็นภูเขา
แต่ เรามองไม่เห็นแล้วล่ะอย่างนั้นน่ะ
สไลด์ข้างเลย
อ่า สไลด์ข้าง ก็บินตามๆกันไปแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยเสียอาการเท่าไหร่นะ เออ จะโยกซ้ายโยกขวามันก็ไม่วูบวับแวบ มันไม่วูบลงไง มันก็ยังทรงตัวได้ดีกว่าลำเก่าไง
ปีกมันยกประมาณสององศาสามองศา
ใช่
ดัดดัดอลูมิเนียมไว้สามองศาใช้อลูมิเนียมกลมไม่ได้ใช้อลูมิเนียมฉากถ้าอลูมิเนียมฉากก็เรียบร้อยไปแล้ว
ใช่
หักไปแล้ว เมื่อก่อนบินอลูมิเนียมฉากกับแดกกลางอากาศ
จะมีคำว่า Devil สามแปดศูนย์ เนี่ยอยู่ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ตลอดเลยนะครับ <laughs> อึบ อ่า อึบ นี่หันกล้องมาทางขวาแล้วนะครับ หันกล้องมาทางขวาก็จะเห็นไปเปอร์บินอยู่ จะฉีกขวาฉีกซ้ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ต้องเดาทาง ต้องเดาเดา
บินก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะลมดาวอากาศลมไม่ถูก
เอ่อเดาอาการลมไม่ถูก สนามตรงนี้คือเป็นสนามที่ค่อนข้างจะหินหินในเรื่องของลมนะครับ มันจะเป็นลมหมุน เพราะว่าเราบินอยู่หลัง หลังเขาแล้วลม ลมที่มันมาจะเป็นลม ลมหมุนนะครับ ทำให้ ทำให้เครื่องบินเนี่ย เอ่อ อาการบินมันจะ
ไม่เสถียร
มัน จะไม่ จะไม่ เอ่อ จะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบินสูงๆหน่อยเพื่อให้มันพ้นไอ้ตรงลมหมุนนะครับ
ยิ่งตอนลมยิ่งเจอเต็นท์ยิ่งไปกันใหญ่
อ่า ใช่ครับ เพราะว่ามันมาเป็นก้อนๆนะฮะ มัน มันไม่ได้เป็นก้อนๆไม่พอ คือมันมาแบบหมุนๆด้วย
ก็เรียกเป็นลูกๆเป็นก้อนๆมันอะไร <laughs> มาเป็นก้อนๆเออ
เออ เป็นลูกๆ <laughs> เออก้อนๆนี่คือมัน มันก้อนขี้ไม่ใช่ <laughs>
มาเป็นก้อนๆอะไร
เอออ่า เป็นลูกๆนะฮะ บอกว่ามาเป็นลูกๆ ไม่ใช่มาเป็นก้อนๆนะฮะ
โอ้โห ตามลมไปริ้วเลย
ตามลมไปริ้วเลยอ่ะเนี่ยรู้เลย อ่ะกลับมาตั้งลำใหม่
เดี๋ยวพอรอบนี้เดี๋ยวลงละ
อ่ารอบนี้ก็ลงแล้วนะฮะ
ก็แบตจะอ่อนละ
ก็อ่อนนะดีเพราะว่าขึ้นก่อนผมอีกอะ
แต่ดีมันไม่ค่อยกินนะเพราะ calibrate speed ได้แล้วมันจะ ถนอมแบตถนอมพลังงานได้
ถูกต้อง
ถ้า ใหม่ๆมาถึงยก speed ไอ้ยกคันเร่งโป้งมันก็ได้แค่โปรแกรมเดียวแต่นี่เราเข้าทั้งหมดเท่าไหร่วะแปดโปรแกรมนะ เข้าไปตั้งค่าเลย
ตอน นะตอนนี้ผมก็บินตามไปเปอร์อยู่นะครับบินตามแบบไม่ลดละเลยนะฮะใส่แว่นบินด้วยนะครับผมไม่ได้ถอดแว่นเลย ก็เหมือนเราขึ้นไปนั่งขับเองเลยนะครับ ได้สัมผัสบรรยากาศของการที่เราเป็นนักบิน นะครับแบบแบบว่าจำลองเหตุการณ์ไม่ได้แบบว่าเราขึ้นไปจริงๆนะครับถ้าเกิดในกรณีที่เราพลาด นะครับเครื่องบินตกเราชีวิตเราก็ไม่เสียนะฮะเครื่องบินพังแต่ชีวิตเรายังไม่พัง
เสียก็เสียเนี่ย
ก็เรา <laughs> ถ้าขึ้นไปชีวิตได้เสียชีวิตแน่ถ้าในกรณีที่
ไม่ได้ลงนะ
อาจจะลงแล้วนะครับ
โอ้โหทำไมมันไปริ้วขนาดนั้นวะเนี่ย
ตามลมไง
เออ
อ่านะครับตั้งรันเวย์แล้วนะครับภาพรันเวย์มาแล้วนะครับ
เอาลงก่อนแล้วให้ลงก่อน
อ่าผมลงลานปูนแล้วกัน โอ้โหลม
ลงไม่ได้อ่ะ
เนี่ยลมมันมาเป็นก้อนๆเอ้ยเอ้ยโอ้โหลมตี
รถมานะรถมานะ รถมาเปลี่ยน
เนี่ยครับ ใส่แว่นบิน
อย่างนู้นจะลง
ก็ลงลำบากนิดนึง เพราะว่า ลมมันเป็นลมหมุนมันมาเป็นก้อนๆ
โอ้โห โอ้ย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  โอ้ย
ลำนั้นจะลงได้ไหมอ๋อลงมาทางนู้นนะครับ
ดูตะแคงข้างมาแล้วนะ
มาแล้ว ในที่ผมบินตามอยู่ข้างบนนะครับก็คือลำนี้นะครับ
โดดยังเขียดเลยอ่ะ
นี่ผมก็ลงจอดเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับลำเหลืองกับลำแดง สวัสดีครับ